เปลวเพลิงที่เผาไหม้โรงเรียนบ้านตาโงะจนมอดไหม้ไม่อาจเผาจิตใจของชาวบ้านแห่งนี้ลงไปได้ เสียงละหมาดในการเรียกหาสันติภาพที่กึกก้อง นั่นแสดงว่าจิตวิญญาณของชาวบ้านตาโงะยังคงอยู่
สภาพความเสียหายของอาคารเรียนบ้านตาโงะ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส หลังถูกคนร้ายลอบวางเพลิงจนวายวอด ก่อนวางระเบิดดักสังหาร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเจาะไอร้อง ขณะเข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้
ครับสวัสดีครับ ผมรณยุทธนะครับ
เมื่อคืนวันที่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา
หนังสือเรียนยังอยู่ในห้อง ยังไม่ได้เอาออกมาอีกขอให้ทำเป็นที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายอย่าไปทำที่อื่นเลย
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุพุ่งเป้าไปที่สถานศึกษา ซึ่งเป็นที่บ่มเพาะประสาทวิชาแก่ลูกหลานในพื้นที่ เป็นที่น่าสังเกตว่าคราวนี้ คนร้ายเลือกที่จะใช้ชีวิตของนักเรียน เป็นสิ่งเดิมพัน ในการล่อลวงหมายปลิดชีวิตเจ้าหน้าที่ระดับสูง นั่นแสดงให้เห็นถึงความขาดมนุษยธรรม กระทำได้แม้แต่เยาวชน ซึ่งเป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้านเอง
แล้วก็เป็นสิ่งที่ พูดไม่ออกว่าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เขาถือว่าว่าเด็ก มาปลูกตรงนี้ ให้มีความรู้เรื่องจากที่นี่ก่อน ถึงจะไปที่อื่น ถ้าอย่างนี้ก็เราก็พยายามมาประชุมในชาวบ้านก็จะหาไม้หาเต้นมากันอันนี้เวลา ทางอาคารชั่วคราว
แม้เปลวเพลิงจากผู้ก่อเหตุรุนแรง จะแผดเผาโรงเรียนบ้านตาโงะให้มอดไหม้ แต่ไม่อาจเผาใจของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ลงไปได้ กำลังใจถูกสร้างขึ้นใหม่ พร้อมๆกับพลังใจที่เพิ่มขึ้น ด้วยเสียงละหมาดฮายัตเพื่อสันติภาพที่กึกก้อง เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า จิตวิญญาณของชาวตาโงะยังคงอยู่ และพวกเขาพร้อมเผชิญหน้าสู้ หากผู้ก่อเหตุคิดหวนกลับมาเหยียบย่ำหัวใจของพวกเขาให้ต้องบอบช้ำอีกครั้ง วันนี้พี่ๆทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ก็มามอบความสุขให้แก่เด็กๆด้วย เสียงหัวเราะที่เปล่งออกมาคงช่วยบรรเทาความทุกข์โศกในจิตใจของพวกเขาให้จางหายลงไปไม่น้อย และหากทุกภาคส่วนร่วมมือผสานกำลังใจให้แก่กันเช่นนี้ สันติสุขที่ถูกถามหายอมเกิดขึ้นในไม่ช้าแน่นอน
โรงเรียนหนูทำร้ายใคร ทำไม ทำลายโรงเรียน
นี่คือภาพแห่งความประทับใจในการเรียกร้องหาสันติภาพของชาวบ้าน ถ้าทุกชุมชนทุกหมู่บ้านร่วมมือร่วมใจกันเช่นนี้ เหตุการณ์ร้ายย่อมจบสิ้นในเร็ววันค่ะ ชาติชายธรพานิชถ่ายภาพ ยาปรวีปรีชามาศ ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนใน